ขอต้อนรับทุกท่าน สู่การนำเสนอผลงาน เพื่อขอเข้ารับการประกวดการขยายผล โครงการจิตอาสา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ประเภทชุมชนจิตอาสา บ้านแม่ระเมาสามัคคี หมู่ที่ เก้า ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สืบเนื่องจาก กศน.อำเภอแม่สอด ได้สนับสนุนบุคลากรครู กศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมโครงการจิตอาสา ของสำนักงาน กศน.จังหวัดตาก โดยโครงการดังกล่าวนั้น มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประเภทของจิตอาสา และความเป็นมา รวมถึงกระบวนการการทำแผนของจิตอาสานำมาสู่ความสอดคล้องกับการขยายผลโครงการจิตอาสา สู่ผู้นำชุมชนและชาวบ้านแม่ระเมาสามัคคี หมู่ที่ เก้า ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยกิจกรรมที่คุณครูกศน.ตำบลมีส่วนร่วมโดยตรง เช่นการเข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน โดยร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ให้ความรู้ และแจ้งข้อมูลข่าวสาร ให้กับประชาชนในชุมชนจิตอาสา ผลงานเชิงประจักษ์ของชุมชนจิตอาสา บ้านแม่ระเมาสามัคคีนั้น เช่น โครงการบ้านสวยเมืองสุข โครงการจัดกิจกรรมดูแลพื้นป่า ในชุมชนจิตอาสา พัฒนาหมู่บ้านจิตอาสา ให้มีความน่าอยู่ และปลอดภัยจากยาเสพติด รวมถึงการเป็นจิตอาสา ทำฝายชะลอน้ำ และปลูกป่า การเป็นชุมชนจิตอาสา นำมาสู่ผลงานความภาคภูมิใจของบ้านแม่ระเมาสามัคคี หมู่ที่ เก้า ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นแหล่งเรียนรู้ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือน และสามารถปลูกป่าสร้างป่าได้ โดยบ้านแม่ละเมาสามัคคีนั้น มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้กับประชาชนในชุมชนจิตอาสา ได้รับความรู้ ความเข้าใจ มีจิตอาสา ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยกศน.อำเภอแม่สอดนั้น ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถต่อยอดอาชีพของชุมชนจิตอาสาได้ ชุมชนบ้านแม่ละเมาสามัคคีนั้น มีการส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นชุมชนต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาของชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อความสุขของคนในชุมชน จึงถือเป็นชุมชนจิตอาสาที่น่าชื่นชม และสามารถเป็นชุมชนจิตอาสาที่เป็นแบบอย่างต่อไปได้
สวัสดีครับผมนายสุพจน์กาใจ กำนันตำบลฮะวอนะครับ อยู่บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่ที่เก้าบ้านแม่ละเมาสามัคคีครับผมก็ ผลิตเมล็ดผักเองนะครับเพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านโดยไม่ต้องได้ซื้อ นะครับเพื่อให้ชาวบ้าน ได้นำเมล็ดผักที่ผมแจกจ่ายเนี่ยไปปลูกในพื้นที่ว่างปลูกตามไร่นานะครับเพื่อว่าเราจะไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักแล้วเราก็มีพืชผัก บริโภคเองภายในครัวเรือน สร้าง แหล่งอาหารให้กับครัวเรือนโดยลด นะครับลดค่าใช้จ่ายในการซื้อพืชผักสวนครัวมาบริโภคนะครับ ที่นี่นะครับนอกจากจะปลูกพืชผักสวนครัวแล้วนะครับ ยังเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไก่ นะครับ เพื่อเอาไว้บริโภคนะครับ โดยเราไม่ต้องไปซื้อหาอาหารจากที่อื่น มีครบนะครับ พื้นที่สองไร่นี้จะหมุนเวียนปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นพืชผักสวนครัวปลูกกระเทียม นะครับตอนนี้ปรับพื้นที่แล้วจะปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดเพื่อ เป็นเป็นข้าวโพดต้มนะครับเพื่อหมุนเวียนการปลูกพืชนะครับเราจะไม่ได้ปลูกซ้ำกันนะครับ ส่วน การปลูกพืชผักสวนครัวนั้นนะครับปุ๋ยจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าผลิตปุ๋ยหมักเองปุ๋ยน้ำชีวภาพเองนะครับ โดยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อ ปุ๋ยนะครับ ในการเลี้ยงปลานะครับปลาเดี๋ยวบ่อบ่อปลาอยู่ตรงนี้การเลี้ยงปลาผมก็ ใช้พืชผักนะครับเพราะปลูกปลากินพืช ใช้รำข้าวนะครับผสมกับต้นกล้วย เพื่อให้ ปลาได้กินนะครับโดยไม่ต้องซื้อ อาหารปลานะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้สองไร่นะครับผม สองปีที่ผ่านมานะผมได้ขยาย จากสองไร่เป็น เป็นยี่สิบไร่นะครับ ข้างหลังก็ปลูกกล้วยน้ำว้า ปลูกกล้วยน้ำว้าปลูก ผลไม้นะครับ เพื่อเป็นร่มเงาในการปลูกบุกนะครับ บุกนี้ก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมเริ่มปลูกมาได้สองปีแล้วนะครับ บุกเนี่ยปลูกครั้งเดียว แล้วเราไม่ต้องปลูกอีกเลยเพราะว่าบุกเนี่ยจะขยายพันธุ์เอง โดยมีเม็ดบนใบนะครับเม็ดบนใบที่ ที่อยู่ ต้นบุกเนี่ยจะขยายพันธุ์เองเราก็ปลูก บุกเนี่ยมาขายนะครับ บุกเนี่ยเราจะต้องปลูกในพื้นที่ไม่มีแสงแดดเยอะเท่าไหร่เป็น เป็นพืชที่ไม่ต้องการแสงแสงแดดนะครับ เป็นพืชที่ต้องการร่มเงา ผมจะใช้พื้นที่ข้างหลังนะครับปลูกต้นกล้วยที่ว่า จำนวนทั้งหมดยี่สิบไร่นะครับเพื่อ จะปลูกบุกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปลูกผลไม้เสริมไว้ นะครับ อันนี้คือบ่อปลานะครับบ่อปลา ปลานี้จะเป็นปลากินพืชทั้งหมด ที่ที่ผมเลี้ยงมาครับ นี่ ปลาครับจับได้เยอะก็เอาไปขาย บ้างเอามาเป็นอาหารในครัวเรือนบ้างนะครับ นอกจากจะมีปลาแล้วก็มีกุ้งฝอยนะครับมีกุ้งแม่น้ำที่เลี้ยงอยู่ในในบ่อนี้นะครับแล้วก็มีหอยนะครับหอยขม นำมาเลี้ยงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมก็ยังมีบ่อซีเมนต์ นะครับที่อยู่ตรงหน้านี้ นะครับไว้เลี้ยง เลี้ยงหอยขมและเลี้ยงกุ้ง กุ้งฝอยนะครับ ที่ไร่แห่งนี้นะครับ กิ่งพันธุ์ต่างๆเมื่อก่อนนี้ผมจะซื้อมาแต่ตอนนี้นะครับผมได้ ศึกษา ทำกิ่งพันธุ์เองนะครับโดยการตอนกิ่ง อย่างอย่างที่เห็นนะครับต้นชมพู่ไปขอตอนกิ่งเพื่อนบ้านโดยเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อ กิ่งพันธุ์นะครับ อย่างมะม่วงนะครับมะม่วงผมก็เพาะเอง นะครับเพราะว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ ให้มากที่สุด